นี่มาแล้วนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGพักสมองกับน้องปิม268 20 กันยาครับวันที่ถ่ายคลิปวันเกิดผมครับ31เข้าไปแล้วปีนี้แก่นะ1 ปี1 ปีเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากเลยผมยังจำวันเกิดผมเมื่อปีที่แล้วตอนที่ผมอายุ30ได้อยู่เลยอะมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองมันเร็วเหลือเกินคุณผู้ชมมีใครอายุ30บวกๆกันจับมือกันสมัยก่อนเนี่ยเราดูพวกอนิเมะดูแต่งรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกวันนี้กูต้องดูยี่ห้อยาย้อมผมอะ โคตรแก่เลย อ่ะเข้าสู่พักสมองกันคุณผู้ชมก่อนจะเริ่มรายการนะครับผมอย่าลืม ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี่มันรายการพักสมองไงอยู่ไปมาถึงบ้านที่เอ็มซื้อให้มาแล้วนะ หลังอื่นได้ไหมเอ็ม หลังอื่นดีกว่าอ้วขอบคุณลือนะที่ลือเนี่ยเอาเงินมาซื้อบ้านให้มาตั้งหลายบาทนะแต่อ้วว่าหลังอื่นดีกว่าหลังนี่มันวุ่นวาย หลานมาตอนนี้เข้า Netflix นะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้เข้าทั่วทั้งโลกนะเข้าแค่ในไทยเพราะหลายๆประเทศเนี่ยนะครับผมหลานมานี่กำลังฉายกำลังทำเงินเลยนี่บิลกินนี่เรียกพระเอกพันล้านไม่ได้นะต้องเรียกพระเอก 2,000 3,000 ล้าน ไม่เป็นไรนะเพื่อนก็แค่คาบ้าน ใครๆก็เคยคาบ้านทั้งนั้นนะ มึงทำตัวอย่างนี้ไงปิมเวลาแมนยูแพ้หรือว่าคาบ้านเนี่ยมึงถึงโดนหนักกว่าคนอื่นเขาอะ ไม่เป็นไรให้กำลังใจเว้ยแต่ช่วงนี้เด็กหงไม่ค่อยกล้าเข้าป่านะกลัวฟอเรสนะ เอาดิเอาให้สุดย่ำยีให้สุดนานๆทีได้เห็นภาพอย่างนี้ ใครจะคิดคาบ้านอุ้ยคาเล้าอุ้ยพอเดี๋ยวกูโดนแค่ใครสักคน นอนกุมมือกันดูอะไรอย่างเงี้ย ปวดสมองมากช่วงนี้ใน TikTok นี่เลื่อนเจอบ่อยนะผมเจอบ่อยเลยไม่รู้ว่าผม search ไปดูบ่อยหรือเปล่านะ AI มาเลยแบบนำเหนอผมบ่อยไงไปถ่ายรายการที่มีพี่โจ๊กโอ้โหนั่งคุยภาษาเทพกันลำตึงๆเดี๋ยวมีโชว์ลำเดี๋ยวมีโชว์เต้น ผมว่าเขาเอาดีด้าน influ ดีกว่าอ่ะนี่พูดแบบจากใจจริงนะเดินทางเทพทางธรรมเนี่ยมันอาจจะโดนคอรหาเยอะไปทาง influ ดีกว่าเงินก็ได้ชื่อเสียงก็มีออกแนวรั่วเลย ขายค่ะเตียงไม้สะกดวิญญาณตอนนี้เอายันออกแล้วขนาด3ฟุตถอดแยกไว้ให้แล้วขาย500ค่ะใช้งานได้ปกติอะไหล่ครบทุกชิ้นมีโชว์ให้ชมทุกคืนมารับเองที่บ้านเกษตรนวมินทร์โทรหาเตยได้เลยนะคะ <laughs> สรรพคุณ ซื้อไปเนี่ยจ่ายแค่500แต่คุณประหยัดเน็ตรายเดือนได้เลยปกติคุณจะต้องเข้า YouTube คุณจะต้อง search หาพี่แจ็ค The Ghost Radio นี่สบายเลยคุณปิดเน็ตคุณนอนเลยคุณรอเลยสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวก็มีคนมาลำให้ดู <laughs> เอาเลยอีหนูเอาเองอยากทำอะไรทำสะพานโค้งได้ด้วยเหรอ <laughs> ใครเขาจะซื้อ โอ้ยอะไรเนี่ย พี่ครับสายยางหน้าบ้านขาดครับรบกวนพี่มาต่อให้หน่อยดิ <laughs> แม่งเกือบ2 เมตรนะ ล่าสุดผมไปห้างเวสเกตเขามีสัตว์มาโชว์มีให้ถ่ายรูปกับงูเหลือมเด็กเดินผ่านไปผ่านมาไอคนที่อุ้มงูเหลือมอยู่ก็รู้จักผมไงพี่ปีมเอาหน่อยไหมพี่โชว์เด็กหน่อยทำไมต้องโชว์วะ ไอ้งูนะเว้ยที่มึงถืออยู่อะงูเว้ยมึงรู้ไหมนะไม่ใช่สายยางให้งูเว้ย ไม่เข้าใจแล้วทำไมกูต้อง entertain เพื่อ หลานปู่อะ คู่แข่งเลยคู่แข่งหลานม่าเลยหลานปู่เลยคุณผู้ชมนี่คือความสัมพันธ์ของหลานปู่ขนาดปู่เป็นรูปภาพปู่ยังน้ำตาไหลเลยฮะมึงดูทูบดิ แต่ก่อนเนี่ยไอ้ปิ๊มไม่เคยพลาดนะชิงร้อยชิงล้านไงแต่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูนานแล้วนี่ยอมรับเลย ไปกินหมูกระทะกันไหมแกเห็นวันก่อนบอกอยากกินไม่เอาไม่ชอบฮ่าฮ่าเอาแล้ววันก่อนบอกอยากหมายถึงไม่ชอบแกอะ จะให้เราไปนั่งกินหมูกระทะแล้วก็นั่งมองหน้าแกคนที่เราไม่ชอบอ่ะเราอึดอัดว่ะแก ใส่หัวไปปะ <laughs> รับทราบครับ ดีพูดกันตรงๆอย่างนี้ก็ดีแต่เราซื้อรถมาใหม่แล้วนะอันนี้ไม่ได้เป็นประโยคบอกเล่านะเป็นประโยคคำเตือนมึงข้ามถนนก็ระวังหน่อยแล้วกัน <laughs> มือนี่ทั้งหมูทั้งไก่ ช่วงสิ้นเดือนอย่างนี้ เป็นช่วงสิ้นเดือนอะนะ มีหมูให้กินมีไก่ให้กินอีกชามหนึ่งอันนั้นไข่ไก่ไหมนะ เอา save ได้ก็ save เศรษฐกิจแบบนี้เนอะคุณผู้ชมเนอะ รีวิวการถ่ายรูปกับเพื่อนที่เป็นตำรวจ เพื่อนเป็นตำรวจหมดแล้ว ยศที่เลื่อนเนี่ยเพราะคดีเพื่อนใช่ไหม โทษนะมึงถ่ายกันไม่เหมือนมึงเป็นเพื่อนนะเหมือนมึงโดนรวบอ่ะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนไปไหนมาไหนค้นตัวหน่อยดิ ไม่ ชิป ผายละมึงอาจจะไม่ได้ตายเพราะทอก็ได้นะธานอสกูจะบอกให้ มึงดีดมั่วซั่วเนี่ยมึงดีดไปโดนตัวเนี้ยมึงเหนื่อยเลยนะ ทำไมมุกมันเก่าจังวะเนี่ย และนี่คือธานอสนะ อยากโทรไปหา พอเธอรับสายปุ๊บหาแน่เลยหาอะไรฮัลโหลที่รักทำอะไรอยู่ครับเล่นเกมกับผัวค่ะอ้าว ขอโทษ ฮาเลย คอมเมนต์ฮันนี่บาย คลืนคลืน หนูครับหนูรู้ไหมเวลาหนูดื้อหนูจะโดนอะไร โดนอะไรหรอคะหนูอยากรู้จังเลยโดนกูด่าไงเด็กเอ๊ะดื้อนะไอ้ส้มกิน มึงจะถามอีกอ่ะ มึงนี่ขี้โม้จริงๆตอแอ
อืม ตอแหล
ด้านบนนี่เป็นอาม่านะฮะส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นคุณหญิงย่านะครับจากน้ำตากามเทพคุณย่าด่าได้ถึงเครื่องมากเลยครับ เห็นภาพนี้แล้วมีเสียงลอยเข้ามาตลอดเลย คอคนขึงขัง นี่คือถูกต้องเลยที่เราท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวด คอคนขึงขัง ทำไมไม่หันมากอดมีคนอื่นแน่ๆ ถ้าเราปวดหลังแล้วใครปวดก่อนวะ หยุด มึงไม่ต้องคิดว่ากูจะนอกใจไม่ได้มีคนอื่นกูกำลังคิดอยู่ว่า ไอ้ใครปวดก่อนวะ กูจะรั่ว กูจะรั่วครับ ขยันนะครับขนาดเลิกงานแล้วยังเอากลับไปทำต่อที่บ้าน นี่มึงเหน็บไปขายนี่มึงกล้ารวยเลยดิ แล้วดูคอมเมนต์ที่มาเขาว่าหลักฐานมัดตัว โอ้โห กูถามจากใจจริงเลยนะนี่มึงกล้าเปิดโรงงานแข่งเลยวะเนี่ย เขาจะมีตรวจคุณผู้ชมก่อนออกจากโรงงานหรือว่าที่ทำงานเขาจะตรวจเอ้ยแอบมุบมิบขโมยของออกไปขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีการค้นตัวอันนี้ไม่ต้องค้นนะถกเสื้อ เยอะไป แกพากทุกสิ่งไปจากฉันฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกเป็นใคร ไม่รู้จะดูอะไรก่อนเลยอ่ะน้องหมีเนยก็น่ารักงานเยอะนะเห็นไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยงานเยอะมากนะครับโอ้โหแต่ช่วงนี้คือหมูเด้ง ก็กวาดตลาดอยู่เหมือนกันนะอะยังไงดีอะคุณผู้ชมทีมไหนอะ คอมเมนต์ไม่มีอะไรแวะมาดูเฉยๆอะคาบิบาร่า ล่าสุดมีดราม่าคนเลี้ยงหมูเด้งเป็นผู้ชายน้องหมูเด้งเป็นผู้หญิงเราว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมนะโอ้โห พอรีโมทปลาใส่ไหม มึงหลุดอะไรเนี่ย มันเหมือนเจอเพื่อนเก่าอ่ะมันวันคืนที่เนิ่นนานอ่ะที่มีเราสองคนดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝันนะ จากวันนี้จะมีเราและพระอ้อมเด็กอะ ทุกชีวิตมันต้องเติบโต คนไหนนะโบ๊ทวะ เดี๋ยวขอเดานะ เอ๊ะคนไหนนะโบ๊ทนะ อ่ะดูออกคนใส่แว่น ไม่ใช่ นี่นายเอกชัยไปเจอกันนะโบ๊ท เคยดูไหมฟอร์มาลีนแมนรักเธอเท่าฟ้า หนังดีมากคุณผู้ชม นี่มาแล้วนะ กูสงสารพี่แจ๊ดว่ะ โอ้โหเชื่อแล้วพี่หลุยยังเหมือนน่ะพี่หลุยผมว่าเหมือนกับพี่แจ๊ดอีก พี่หลุยเหมือนจัดเหมือนจัด วันนี้ผมไปสายนะครับฝนตก ทำไมคนอื่นมาทำงานได้ครับไม่รู้เหมือนกันครับถ้าถึงที่ทำงานผมจะสอบถามให้นะครับ มีอะไรวะ <laughs> ผมถามให้ละกันนะก็ชั่วโมงหนึ่งนะฝนตก ถ้าถึงแล้วจะถามให้ถึงเสร็จเงื้อเข้าไปหาหัวหน้าก่อนเลยเขาไล่มึงออกอะ กูส้นตีน รบกวนแต่งรูปให้หน่อยครับเอาประมาณโพสปุ๊บแฟนเก่ากลับมาเลยอะครับ อย่างน้อยก็น่าจะมาคืนนึงเลย <laughs> ว่าแต่เลี้ยงมันข้าวต้มหรือว่ากระเพาะปลา <laughs> น่าจะมาถ้ากับข้าวอร่อยมาแน่นอน <laughs> คนที่เป็นเทพเท่านั้นจะเข้าใจ ก็บอกว่าอย่ากลืน <laughs> ไอ้แว่น <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห มึงเอาดังไปไหนเนี่ยไม่ติดลำโพงแล้วเอาไมค์จีอะ ป่าครับลิงก์สุดท้ายเป็นคลิปนะครับผมชอบมากอันนี้โพฝากมาคุณผู้ชมอันนี้โพฝากมานะครับผมลงเฉียบไม่ทัน เฉียบ เฉียบอะไรวะเนี่ย ครับได้เพียงเท่านี้พักสมองรั่วๆอย่างนี้นะคุณผู้ชม เจอกัน